มาถึงแล้วครับ คลองถมตลาดแลงเนาะวันนี้เป็นตลาดแลง ท้ายเมืองของนครพนมเราตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมฟอร์จูน เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันว่าไม่มีอะไรให้กินบ้าง
อันนี้เนื้อหรือหมู
เนื้อค่ะ หมูฝั่งนั้นค่ะ
ยี่สิบป่ะคะ
ค่ะไม้ละยี่สิบ
ถุงละสิบ
อืมถุงละสิบบาท
เอาไปแกง
อันนี้นี่
นี่วงยี่ห้าครับ ปลาเสื่อม ครับ อันละสิบบาทครับเลือกได้เลยครับ ลูกออสจานละสามสิบห้าครับลูกออส สามจานร้อย
ไปอ่องเลยเนาะ
ทั้งนี้จ่ายเงินแต่ทั้งนี้ยังไม่เลือก
ครับ แต่แผ่นนั้นไม่สวยครับ
ครับจริงก็คือ
แผ่นมันไม่สวยแผ่นมันแตกแผ่นอะไร
มันมันไม่เป็นแผ่น
ครับมันไม่เป็นแผ่น
อยู่อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ ครับผม โซน ตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะ โซนเสื้อผ้า
แถม
ห้าโล
ไม่ได้เหรอแถมแถมทุกครั้งเลย มันเลยตลอด
ห้าโลร้อยเอาเลย
เอาพี่มาลูก
บาทเลยนะคะ เลือกเลยค่ะแวะได้นะคะน้ำอ้อยสดสิบบาทเลยค่ะ ปลาเผาอร่อยอร่อยเลือกได้นะคะ
ร้อยยี่เนาะ
มีร้อยยี่สิบกับร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยยี่
เอาไปกินเลยหรือเปล่า กินเลยนะ
หลายงานเลย หมกปลาแก้วค่ะ แก้วมีคู่ของนั่งค่ะ สีออกต้อง ร้อยสิบบาทยี่สิบบาทไหมคะ
แถมหรือยังคะ
แล้วครับ ปลาส้ม ปลา แปดร้อยเก้าสิบ ส่งเครื่อง ปลาสดด้วย ปลาพาย ขนม ปลาที่ตัวใหญ่ กระโดด
ปลาหุมาปลาโจกจ้า
ไปลาบ ต้มยำ
มีวิตามินจังเลยนะ คณะเม็กซิโกคุณน้อง
อุ้ยดอกเนี่ยครับ
ดอกฟักปังค่ะ
เคยเห็น
ค่ะ
ดอกฟักปัง
ค่ะ
ดอกผักปัง
อืม
ดอกเออมากจานเท่าไหร่คะ
จานละสิบบาทลูก แต่เจ้ามากกลัวเขาดอกกลัวเขาทักมันมันได้หาลูกยอดมันได้หา
จ้านี่จะปลาสูตรนี่ไปแข้งก่อนไปแข้งก่อนโลละโลแข้งแล้วก็เสียบหักขึ้น
ของใหม่ไม่ค่อยยากเลย
ไหนไหมคะร้อยเดียวจ้าร้อยเดียวใส่บ้านจ้า หนึ่งแซ่บ
กล่องแสดง
อันนั้นแปดสิบ
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะคุณพี่ อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ยี่สิบบาท
กันจ้ะ ห่อนออกจากอันไหน อันละโลละโล ตัวใหญ่
เสียบได้เนาะ
ร้อนเนาะ
วางโควางอะไรยายจับวางจะวางอยู่ จานละยี่สิบจ้า หวานๆนะคะชิมก่อนนะคะ ชิมได้ค่ะ ไหมคะ
กินไหมพ่ออาจารย์หนึ่งค่ะ
เก็บมาจากปลูกเองบ่ครับ
ค่ะ ของบ้านเราค่ะ
บลูเบอร์รี่
ไรสารพิษเอาจานไหนคะจานที่มันสุกๆเลย
สุกเยอะ
หวานว่ะชิมเลยค่ะ
เอาน้ำอ้อยเย็นๆ
คนละสิบบาทครับ
โอเค
เอาเปลือกออกก่อน เท่าไหร่คะ
ไป
เอาเด้นี่ เออน้อง ตัวละห้าสิบ นี่จะเขียดแม่ตัวใหญ่ ครับ
ของพ่อค้า
มันนั้นหันนั่นเลยเปลี่ยนเมื่อ
ครับ
ค่ะ อยาก
เออ
เอาไม่อยากกินแซ่บบอกวันนี้ แกงสะบักขมเนาะ
เมื่อล่ะ จะได้เฮ้ย ยัง
สูงเท่าไหร่วะ นี่เธอ
เอาตัวห้าสิบก็ได้ขายเขา กูจะซื้อไป
แกงใส่
โอ้มันก็แห้งเกิดมาแล้วหิวเลยเจ้า
แกงอ่อมใส่มดแดงจังหน่อยบ่
เอาไปเลยนี่
จานเท่าไหร่ครับ
จานละห้าสิบค่ะ จานใหญ่นี่เหรอคะ
ต้มไหม้ไว้
อืมแล้วมีมีเห็ดด้วย
โอ้แต่มันก็
วันตัว
มันก็แก่อยู่นะนี่
อืม
ต้องเอาไปตัดอีกเนาะ
เอามดดำมาขาย
มดดำดูหน่อยเด้อ อ๋อดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
สลา
กำลังออก
นางอะไรจักบาทนี่ ฮะ
แต่ห้าบาท
สิบห้าบอ
ชิ้นส่วนครับเป็นหมูเนื้อแท้ครับเจ้าเดิมนะครับหนองยามานาคอนครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
มะเขือเทศ
ต้นสตาร์มักยางนะจ้ามักยางจ้า
อร่อยนะจ้า อร่อยป่ะจ้า
ปลาช่อน
ง่ายครับง่าย
คอใหญ่ ใหญ่เลยเนาะ เป็ดซะ
อันนี้มันเลี้ยงไม่ได้ค่ะเป็นของธรรมชาติ
นิ่มเนาะ
จ้า
ปฏิไหมจ้า
ไข่มดส้ม
อันนั้นร้อยหนึ่งแม่นบอก
จ้า ไข่ใหม่ๆแง่
เท่ากันทำแม่นบอกนี่ค่ะร้อยหนึ่งกับอันนี้ก็ได้แม่นบอก
จ้าเข้ากัน เอาแบบนี้แบบนี้
เอาแบบไหนก็ได้
เห็ด หน่อไม้สดเห็ด
เอาอย่างคะแม่
บด จัดเซ็ตพร้อมแกงเลยนะ
มึงเนาะ
ตัวใหญ่เนาะ
เขาเรียกหารถป่านินอยู่
เจ็ดสิบบาท โลละเจ็ดสิบ
จ้าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หางค่ะหางหางหางปลาจ้า
แม่ลืมหาง
หางปลาหาง
โอ้ได้
เอาอย่างคะ
มันเท่าไหร่นั่น
สองร้อยห้าสิบ
น้ำมันเยอะนะ
โอ้ยเสียดายค่ะ วันวันวันละห้ากับข้าวซอยนั้น
หืม
อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เอา
เอากองหนึ่ง
สวย เอาเลยสวย
เอากองไม่เอาสองกองสามสิบแล้ว
จะกินไม่หมดครับ
เอาไปคืนเขา
เราไปซื้อตัวนี้ เสียดาย
โอ้ยอย่าถ่ายแม่ค้าแม่ค้านี่อย่าอายแม่ค้าหน้าเละค่ะ
อยู่แต่ในร่มมันนี้นะนี่เงามัน ผ้านี่นะ
เอาหมูไปทำอะไรกินดี
นี่เจ๊
แหวนหกสิบบาทเลยค่ะ
ที่นะเออถ้างั้นเดี๋ยวห้าสิบนี่จะไปที่หน้าไปเลยต้องว้าวเลยว่า
ได้จะลูกหม่อน
เอาที่ที่ก็นั่งเรียนนะไม่เป็นที่
ไปชมได้จะลูกหม่อน
ตั้งโต๊ะกัน
ตัวนี้น้อย พอมาเจออีกทีหนึ่งใหญ่
ยี่สิบบาท
เออ
ก็ยี่สิบใช่ไหม
ใช่
เท่ากันแต่ว่าอันนี้มันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
แต่อันนี้สุกแล้ว
ไม่สุก
ต้องรีบขาย ไปไปเดิน
จะหวานนะ
แม่โขงออนทัวร์ป่ะครับเนี่ย
อ๋อบอกครับ
ฮะ
ไม่โคงเพิ่นไปพุนเดอร์บึงการยังบ่มา
อ๋ออันนี้อันนี้เพจนะครับ
อันนี้อันนี้ร้านชมซิมครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมจะได้เข้าไปเป็นแฟนเพจ
ครับครับ นี่ขนม
เมื่อนั้นแม่โขงแม่โขงแอร์ออนทัวร์เราก็มาอยู่
ครับครับแต่เห็นเมื่อวานนี้เห็นเพิ่นไป บึงการ
อ๋อครับ
ยังบ่มา
ฮะ
อันนี้ชมซิม
เอา คนเราก็ย่านกล้อง
เมงแขง
ก็ย่านกล้องคนละไอ้กล้อง
อันนี้เหรอ
อืม
จักไม่รู้เลย มงคลทุกต้น
เจ้าดีละร้อยหนึ่งค่อยเป็นสาม
แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
จอดซ้อนกันหลายอยู่นะ งานนี้งานจอดซ้อนสองคนสาม เหลือเลนเดียวอะ <laughs> ซ้อนกันเยอะมาก พี่อุ๊ดสวัสดีครับ